สวัสดีค่ะ วันนี้เก๋าพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวฟาร์มคาเฟ่ ย่านบางขุนเทียน และตอนนี้เออยู่ที่ All Weather Farm ซอยเทียนทะเล 20/1 ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยค่ะ ทั้งเก็บไข่ไก่ นั่งรถไฟจิ๋ว ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เราไปหาอะไรอร่อยๆรองท้องกันดีกว่าค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ เปิดประตูเข้ามาแล้วจะเจอกับผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกหลายอย่างมาก มีทั้งไข่ไก่อารมณ์ดี อาหารสำหรับเด็ก บรรยากาศภายในร้านก็น่านั่งมากๆ วันนี้เอสั่งขนมปังหน้าหมูกุ้ง กับน้ำลิ้นจี่อัญชันโซดา และตบท้ายด้วยของหวานของโปรดของเอเลยนะคะ เค้กมะพร้าว1ชิ้นค่ะ นอกจากบริเวณที่นั่งโซนด้านในแล้ว ที่ร้านยังมีที่นั่งโซนด้านนอกด้วยค่ะ และเอเห็นทางด้านนู้นข้างในก็มีโซนที่นั่งด้วยนะคะ เดินเข้าไปดูกันเผื่อจะมีอะไรน่าสนใจ โซนด้านนี้มีที่ถ่ายรูปด้วย สามารถนั่งชิงช้าถ่ายรูปสวยๆได้อีกนะ ด้านโน้นเหมือนเป็นบ้านอะไรสักอย่าง ขอเดินไปดูก่อนนะคะ อ้าว มีไก่ซิลกี้อยู่ตรงนี้ตั้งหลายตัวแน่ ขนฟูน่ารักจัง และตอนเย็นบรรยากาศตรงนี้ต้องดีมากแน่ๆ มีทั้งแบบที่นั่งเป็นซุ้ม โต๊ะไม้ยาว จะมาเป็นคู่หรือมาแบบครอบครัวก็สามารถมานั่งได้นะ พอเดินออกมาก็จะมาเจอกับโซนนี้เลย เด็กๆต้องชอบแน่ๆ ใครที่มีบุตรหลานมาด้วยไม่ต้องห่วงนะคะ ที่นี่เขามีสนามเด็กเล่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นไม้ลื่นหรือปีนเขาจำลอง แต่ต้องมีผู้ปกครองมาคอยดูแลเวลาบุตรหลานมาเล่นนะคะ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาให้อาหารแพะแล้วค่ะ ไปให้อาหารแพะกัน อาหารจะตั้งวางไว้อยู่ในร้านคาเฟ่ หยอดเงินแล้วหยิบหญ้าไปได้เลยค่ะ และน้องๆที่อยู่ในบริเวณนี้ทางซ้ายจะเป็นไก่ซิลกี้ แต่ไม่ค่อยออกมาค่ะ ส่วนด้านขวาจะมีน้องคาปิบาร่า เสียดายน้องหลับ ส่วนที่คอยจะกินหญ้าอยู่นู่นแน่ น้องแพะแคระบินิบิ๊กมี่ กับน้องหมูแคระฮอลแลนด์ กินหญ้ากันเพลินเลย กินเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปกัน ให้หญ้าน้องแพะแล้วกิจกรรมต่อไปของเราก็คือ การเก็บไข่ไก่อารมณ์ดีค่ะ โดยเราต้องไปแจ้งที่เคาน์เตอร์ในคาเฟ่ราคา 100 บาท จะได้กล่องสำหรับใส่ไข่ไก่มา1กล่อง เก็บได้10ฟองค่ะ แต่ถ้าเกิดใครกลัวไก่ แต่อยากได้ไข่ไก่ ที่ฟาร์มก็มีขายนะคะ อยู่ในคาเฟ่ ไก่ที่เราจะเก็บไข่ไก่จะอยู่ทางด้านหลังค่ะ ถึงแล้วค่ะ ไก่เยอะมาก ความรู้สึกแรกที่เดินเข้าไปกลัวไก่จิกค่ะ แต่ทางเจ้าหน้าที่บอกกับเราว่า เดินได้ตามสบายเลย ไปค่ะ ไปเก็บไข่ไก่กัน ไก่ของที่นี่จะเป็นไก่ไข่สายพันธุ์ผสมไฮไลท์บราวน์ค่ะ เราเดินมาถึงคอนโดไก่แล้ว เก็บไปก็กลัวไก่จะจิก แต่จริงๆแล้วไก่ไม่จิกค่ะ เขาจะให้เราเก็บได้ตามสบายเลย และแล้วเราก็เก็บได้ครบ 10 ฟอง บรรดาแม่ไก่ให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดีเลย ถึงแม้เราจะกลัวไก่จิกบ้างก็เถอะ แต่ก็สนุกดี เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้มาเก็บไข่ไก่
บ๊ายบาย ไปแล้วนะเธอ
และตอนนี้ก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายแล้วค่ะ การนั่งรถไฟจิ๋วชมฟาร์ม โดยเราต้องไปซื้อบัตรที่เคาน์เตอร์ในคาเฟ่ ราคาบัตร 60 บาท แล้วมานั่งรถตรงสถานีรถไฟจิ๋ว คนขับพร้อม คนนั่งพร้อม ออกเดินทางได้เลยค่ะ รถไฟจิ๋วจะวิ่งรอบๆฟาร์ม พาเราไปชมบรรยากาศของฟาร์มค่ะ หลังจากนั่งรถไฟจิ๋วชมฟาร์มแล้วก็ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ